สวัสดีครับเพื่อนๆชาวช่างพ่อบ้าน DIY ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูไอ้แท้งน้ำนะครับแท้งน้ำไอ้ที่มีน้ำล้นออกมาตรงนี้นะครับ ซึ่งข้างบนมันจะมีลูกลอยอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ลูกลอยไม่ทำงาน ลูกลอยไม่ทำงานน้ำก็เลยล้นแท้งขึ้นมานะครับ ล้นแท้งออกมาอย่างเงี้ย นี่นะครับ มันล้นแท้งเดี๋ยวเราไปดูว่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรนะครับ ครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องปิดวาล์วก่อนนะครับอันนี้ผมปิดวาล์วแล้วนะครับ อันนี้คือวาล์วท่อน้ำที่มันขึ้นลงไปที่แท้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแท้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูเปิดดูว่า ไอตัวลูกลอยเนี่ยมันมีปัญหายังไงนะ โอ้โห น้ำล้นเลยนะครับ จริงๆปกติเนี่ยตรงนี้มันจะต้อง ต่ำกว่านี้นะครับระดับน้ำ แต่อันนี้มันล้นขึ้นมา ล้นแท้งเลยนะครับ นี่นะครับเราสังเกตว่า ลูกลอยเนี่ย มันก็ลอยอยู่นะแต่ทำไมมันน้ำมัน ไม่หยุดน้ำน้ำก็ยังไหลเข้าได้ เดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำให้ถึงลูกลอยแล้วเดี๋ยวลองเช็ควาล์วข้างในดูก่อนนะ นี่นะครับ คือลูกลอยมันก็ยังลอยปกตินะเวลาเรากดไปพอน้ำขึ้นมามันก็ยัง ดันตัวเองขึ้นมานะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไม น้ำมันไม่หยุดนะครับน้ำไม่หยุดไหล เดี๋ยวผม จะเปิดวาล์วน้ำดูนะครับ ว่ามันยังไหลอยู่หรือเปล่า นี่นะครับ น้ำมันก็ยังไหลอยู่นะครับ อันนี้ลูกลอยนะ ปกติถ้ามันขึ้นมาเนี่ยน้ำจะต้องหยุดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอให้สูงกว่าน้ำสูงกว่านี้นิดนึง ให้ลูกลอยลอยสูงกว่านี้ว่าทำไม น้ำไม่หยุดไหลนะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำเริ่มหยุดแล้วนะครับ พอน้ำเริ่มเต็มแล้วมันก็จะค่อยๆหยุดลงนะครับ คือเมื่อกี้ตอนแรกที่เรามาดูคือ ลูกลอยมันก็ลอยขึ้นแต่น้ำมันก็ยัง ไหลอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูว่ารอดูว่าให้มันเต็ม น้ำมันสูงกว่านี้แล้วมันจะหยุดไหม ครับตอนนี้น้ำไม่ไหลแล้วนะครับ พอน้ำได้ระดับของมันแล้ว ลูกลอยมันก็ลอยขึ้นมา น้ำมันก็หยุดไหลนะครับ เมื่อคืนเนี่ยน้ำไหลประมาณผมไปดูมิเตอร์แล้วประมาณ 7-8 หน่วยแล้วนะครับ ก็ ไหลล้นออกมาทะลักออกมาที่ฝาถังเนี่ย มันก็ไหลเหมือน ตอนแรกที่ผมถ่ายให้ดูนะ แต่ตอนนี้ไม่ไหลแล้วนะครับ ก็ยัง ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงได้ว่ามันเกิดจากอะไรทำไม ทั้งที่ลูกลอยมันก็ลอยขึ้นมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของมันคือมันเกิดจากอะไรนะครับแต่ ผมเดาเฉยๆนะครับผมเดาเฉยๆว่า สาเหตุมันน่าจะเกิดจาก พวกขี้ตะกรันแล้วก็พวกหินปูนน่ะที่มันมาอุดตรงเกลียวที่ต่อระหว่างเกลียวประปากับ ลูกลอยตัวนี้นะครับ มันก็ตึงๆนิดๆนะครับ แค่เรากดนิดเดียวนะมันก็ไหลเลยนะครับ เพราะว่าน้ำระดับมันยังไม่สูงเต็มที่นะครับ ทีนี้เรามาสรุปสาเหตุของ น้ำที่มันล้นมานะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็น่าจะเป็น เพราะว่าขี้ตะกรันแล้วก็พวกหินปูนที่มันมา ติดอยู่ตรง เกลียวต่อระหว่างไอ้ลูกลอยกับเกลียวประปาตรงนั้นนะครับ ที่ผมสันนิษฐานว่ามันเกิดจาก หินปูนที่มันติดตรงนั้นทำให้ น้ำมันซึมออกมาได้เพราะว่า น้ำนี่เป็นน้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลสังเกตในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีคราบหินปูนอยู่บ่อยๆนะ แล้วก็เวลาพอน้ำหยุดไหลแล้วมันไหลอีกทีนึงมันจะมี ขี้หินปูนมาเยอะมากนะครับ มันก็อาจจะมาติดมันติดแน่นอนนะครับติดตรงเกลียว พวกเกลียวตรงนี้เกลียวระหว่างข้อต่อ ลูกลอยกับเกลียวประปาตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะติดตรงนี้เยอะมันทำให้ มันมีช่องโหว่ ที่เกลียวนะครับ น้ำก็เลยซึม มันก็เลยไหล ล้นออกมามันไม่ยอมหยุดนะครับแต่ตอนนี้หยุดบ้างแล้วนะ คือเมื่อกี้ผมก็โยกไปโยกมาผมก็ พยายามให้มันขยับให้เยอะๆ ให้พวกหินปูนน่ะมันออกมาให้เยอะที่สุด ทางที่ดีเราก็ถอดมาล้างได้นะครับ ถอดมาล้างให้มันพวกหินปูนมันออกให้หมดนะครับ เพราะว่าแท้งเนี่ยมันไม่ได้ใช้มาเกือบครึ่งปีนะครับ 6-7 เดือน ก็จะมีพวกหินปูน อาจจะคาอยู่ ครับตอนนี้มันก็หยุดไหลแล้วนะครับผมก็ คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ จริงๆถ้าถอดมาล้างได้ก็จะดีมากเลยนะครับตรง แต่ว่าวันนี้ผม เห็นว่ามันไม่ไหลแล้วผมก็หยุดแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามากกว่านี้เราก็ค่อยถอด ออกมาเช็คดูนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ โอเคขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ